อนุมัติไวจริงค่ะ แล้วก็ได้โปรช่วยดาวน์จริงค่ะ ร้านโฟกัสค่ะ
ช่วงรีวิว ปล่อยของ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่รถโฟกัสเรื่องรถไว้ใจเรานะคะสาขาตรงข้ามโลตัสลพบุรีวันนี้เราก็มีส่งมอบรถสวยๆกันอีกแล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่โจ้แล้วก็พี่นันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่อะคะ
รับเหมางานสีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
รับเหมางานสีเฟอร์นิเจอร์แล้วรู้จักหน้าร้านเราได้ยังไงอะคะ
มีพี่สาวค่ะ แนะนำมา
อืมมีพี่สาวแนะนำวันนี้มาออกรถเป็นรุ่น
โตโยต้าค่ะ
โตโยต้าใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกเป็นคันนี้อะคะ
ชอบ <laughs> ชอบทั้งคู่ <laughs> ค่ะ
ชอบ อื มแล้ววันนี้ได้รับโปรอะไรไปบ้างคะช่วยผ่อนหรือช่วยดาวน์
เป็น โปรช่วยดาวค่ะสามหมื่น
ช่วยดาวน์ อืมได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้จริงค่ะ
อ่า แล้วในเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารนะคะยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เราเตรียมของเรามาให้พร้อม ข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ
อนุมัติไวไหมคะ
อนุมัติไวมากเลยค่ะ
ไวมากเลย
ใช่ มาแค่ทำแค่เซ็นสัญญาวันเดียว แล้วก็กลับไปสองวันก็ได้รถเลยค่ะบอกอนุมัติ
อืมสองวันอนุมัติ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไวมากเลยเนาะค่ะแล้วในเรื่องของการบริการนะคะเป็นไงบ้างโอเคไหม
พี่นัทก็ดูแลดีค่ะบริการดีทุกคนเลย
ดูแลดีเนาะ อ่า
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากจะให้พี่ช่วยฝากถึงเพื่อนๆที่อยากจะออกรถนะคะ
ค่ะ ค่ะที่ร้านโฟกัสนะคะ ออกรถง่ายจริง แล้วก็ช่วยดาวจริงค่ะ ตามโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็คิดอะไรไม่ออกบอกพี่นัทจัดให้ค่ะ ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวค่ะ
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำอนุมัติไวภายใน สอง ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด